การเพิ่มผู้ติดต่อและการตั้งค่าการบันทึกบัญชี สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เพิ่มผู้ติดต่อที่ฝั่ง New Peak เพื่อเป็นฐานข้อมูลผู้ติดต่อในการบันทึกจ่ายเงินเดือน คลิกขั้นสูง ระบุข้อมูลที่ต้องการเลือกประเภทบุคคล เป็นบุคคลธรรมดา อาจใช้คำว่า เงินเดือน เลือกตั้งค่าการบันทึกบัญชี ฝั่งเจ้าหนี้ เป็นเงินเดือนค้างจ่าย เมื่อกรอกข้อมูลที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว คลิกเพิ่มได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ตั้งค่าผูกบัญชีผู้ติดต่อที่ระบบเปโร โดยเข้าไปที่ตั้งค่า เลือกตั้งค่าการบันทึกบัญชี กดแก้ไข เลือกผู้ติดต่อที่สร้างไว้ตามขั้นตอนที่ 1 จากนั้นกดบันทึก เมื่อมีการสร้างเงินเดือนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะมีการบันทึกบัญชีเงินเดือนให้อัตโนมัติค่ะ
Friend of Business peakaccount.com.